กระจกหน้าจอแตกนะครับ ตอนนี้นี่นะฮะ แตกแต่ยังเห็นภาพแบบนี้นะครับ เราสามารถซ่อมหน้าจอได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าก็มีแบตเตอรี่นะครับ มาให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจัดการให้ทั้งคู่นะครับ ยังไงไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของลูกค้านะครับ ที่เอามาให้เราเปลี่ยนนะครับ แล้วก็จะจัดการให้ครับ อ่านี่นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมหน้าจอลอกกระจกนะครับของ iPhone สิบสาม นะครับหากของพี่ๆท่านใดนะครับมีอาการจอแตกแต่ยังเห็นภาพอยู่นะครับสามารถส่งมาซ่อมที่ร้านเราได้เลยนะครับ